โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะพี่จะมาแจกเงินนะครับ ก็วันนี้จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ทุกคน เราจะมาลุ้นว่าใครเนี่ยจะได้เงิน ประมาณประมาณ ประมาณเท่าไหร่นั้นรอลุ้นเอานะครับ <laughs> โอเคครับก็เป็นเงินแบบพิเศษหน่อยนะครับ ทุกคน ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้ก็เม้นชื่อมาเลยนะครับผมนะครับ เม้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปแจกนะครับ สั้นๆเลยนะครับ เม้นชื่อมาครับ เดี๋ยวพี่จะแจกเงิน True Money ให้เลย โอเคไหมครับทุกคน ง่ายๆครับทุกคนแค่เม้นแล้วก็พี่จะตอบกลับไปนะฮะน้องๆก็ตอบกลับมานะครับ และพี่จะโอนเงินไปให้นะครับ โอเคครับง่ายๆนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็เวลานะฮะจะเม้นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์ True Money นะครับเบอร์ True Money เบอร์ True อ่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครไว้นะฮะเป็นเบอร์ True Money ของเราเนี่ยเวลาจะเม้นนะฮะต้องเม้นเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราจะเขียนอ่าศูนย์หกนะฮะศูนย์หกห้าอะไรประมาณนี้นะเราก็เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ โอเคนะ อย่าเขียนเป็นตัวเลขนะทุกคนเดี๋ยว YouTube เขาจะไม่ให้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนนะ โอเคนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะก็ทำตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้นะฮะสั้นๆนะฮะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่ามีสาระนะ ได้เงินแน่นอนนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ก็โอเคครับบาย